พ่อค้ามาหลายมื้อ
พ่อค้ามาหลายบ่
ออกมาสี่ตัวหมดแล้ว
โอ้ เจ้าเบิดล่ะ พ่อค้าเป็นหยังคือมาหลายมื้อนี้
มาหลายเขาซื้อไปเข้าพรรษานะ
โอ้ เขาเจ้าสิมีบุญมีงาน โอ้ พี่น้อง
มาสี่ตัวหมดละ 2,000
หมอปลามาสี่ตัวเกลี้ยงอีเล่นเลย
ตัวละ 500
ได้ตัวละ 500
ว่าได้เงินซื้อ
โอ้ นมให้บัวขาว นมให้บัวขาวเนาะ มาแล้วมื้อนี้เนาะ
มาแล้วนี่
นี่พี่น้องเพิ่นว่า หมอปลาว่าคนมาหลายมื้อนี้ว่าซั่น
ลูกค้าหลาย
เขาเจ้ามาหางัวไปใส่บุญออกพรรษา นี่พี่น้อง ถ้าเป็นบุญเป็นงาน เขาก็ซื้อเนื้อดีเด้พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ขนาดซ้ำเข้าพรรษาเนี่ยก็ยังคนก็ยังวุ่นวันวุ่นวันอยู่หลาย เพิ่นมาหาเนื้อไปเข้าพรรษา ก็เสริญสออกพรรษาพี่น้อง มันสิบ่ขึ้นจั่งใดราคางัวสออกพรรษา นี่เบิ่งโลด อันเหลืออีกวันที่ 20 นี่พี่น้อง 20 เพิ่นสิเป็นบุญเข้าพรรษา แล้วก็มีพี่น้องมาหางัวไว้ไปเฮ็ดเนื้อเฮ็ดไข่เข้าพรรษา ก็เลยหลายมื้อนี้หมอปลาว่าคนหลายว่าซั่นพี่น้อง เขาเจ้ามาหาซื้องัว หมอปลาขายเอามาสี่ตัวขายเกลี้ยงเลยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันพฤหัส พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีรถมารับงัวผู้ซื้องัวเถิกพี่น้อง หลายคันอยู่พี่น้อง นี่ หกล้อ เขาเจ้าเพิ่นมาซื้อกันงัวเถิกพี่น้อง ฮ้อยเวียดก็สิมาคือกันล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฮ้อยเวียดเข้าทุกตลาดพี่น้อง หาซื้องัวอัน งัวเนื้อพี่น้อง งัวเนื้อ งัวเถิก งัวเนื้อ งัวแม่ งัวแม่หมัน งัวอ้วนๆ งัวบ่ได้ลูกล่ะพี่น้อง ซื้อละบ่อั้นเลยช่วงนี้ แต่ราคาก็ยังซื้อบ่แพงพี่น้อง ซื้อราคาตลาดนี่ล่ะพี่น้อง ราคาซื้อได้ไปกันได้นี่ล่ะ มาพี่น้องมาเข้าไปข้างในพุ้น เพิ่นงัวคือคาดว่าสิหลายอยู่ รถหลายอยู่แหม งัวใหญ่ๆ แม่ใหญ่จังซี่ เขาเจ้าเอามาขายให้เวียดนามพี่น้อง คือจังซี่ นี่ เถิกใหญ่ๆ แนวนี้ ขายเวียดนามเป็นงัวเนื้องัวเถิก งัวนี่ก็หลายอยู่พี่น้อง งัวหลายอยู่ ใหญ่ๆ หลายๆ ตัวอยู่ งัวเลี้ยงก็มีอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งก่อน งัวเลี้ยง ใส่ละของเฮาตัวใดล่ะ ขายเวียดบ่
บ่
ขายคนไทย โอ้ งัวเถิกบ่ พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ เอาแขกบ้านเราหม้อพี่ตีมือนี่
ครับผม
ได้ยังแน่ละมา
เพราะว่าคือว่าคึกคักแต่ทั้งนี่คือว่าถือคักถือแน่แต่เนี่ย
ถือบ่บัดนี่
ว่าถืออีหลี
ถืออีหลีเนาะ
ถืออีหลีได้เป็น10แล้ว
ได้10ละ
เป็น10กว่าแล้ว
ว่าช่วงนั้นถือฝนตก เนาะ นี่พี่น้อง จักบาทเลยแม่นี่ แม่นี่จักบาทเลย
โอ้ยแม่นี่ซื้อ14
14ขายก็จะขาย14นี่บ่
ขายดิ
เอา ซื้อไปยัง
มันมันก่อน
โอ้เอาไปแลกงัวแม่ไปแลกงัวเถิกบ่
เรียกงัวเถิกเขา
โอ้ เอาไปแลกงัวเถิกงัวแม่หมันเขา แต่ว่าตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงเนาะ14เพิ่นซื้อพี่น้องแขกบ้านเราซื้อ เพิ่นว่าจะไปแลกงัวหมันว่าซั่นบ่ได้ขายว่าซั่น หาแลกงัวหมันว่าซั่น เขาขายแม่นี้จากแล้วเหลืออยู่ผู้เดียวเป็นลูกกำพร้าแล้วบัด เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แต่มันจักบาทบ่ฮู้จักพี่น้อง เขาเจ้าขายแม่สิ เป็นงัวแดงๆแม่ลูกพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของคนฮะ ลูกมันบ่ของตาบ่ งัวตาบ่
บ่
โอ้แต่ลูกงามเนาะ ลูกมันเนื้อดีปะ แต่ว่าเจ้าของคนบ่อยู่
เจ้าของเพิ่นไปใส่
เพิ่นห้อยกุ้งเพิ่นบ่ ห้อยปุ้งของเจ้าบ่นี่ โอ้เพิ่นถามนี่ลูกกับแม่บ่ 35,000พ่อใหญ่ ลูกงามอยู่ โอ้ 35,000เพิ่นว่าพี่น้อง
มันเป็นหลักเซิงว่าละแล้วมันบอกเข้าไป
โอ้แต่ 35,000สองตัวพ่อใหญ่
แม่ลูก
มึงดูมันงามงามเลยเบิ่งขังดูลูกมันไหม เออเนื้อมันคักแล้ว 35,000
700เลย
ตัวนี้16นี่พี่น้อง 16,700แต่ว่าแม่นี่แม่ลูกนี่35ลูกมันนี่ลูกเป็นสาวแล้วพี่น้อง ตัวนี้16กว่าติ16,700พี่น้องแม่นี่16,700แม่นี่แม่ลูก35,000ให้พ่อใหญ่เจ้าอีกตัวนึง แม่เบิดเลยบ่นี่ โอ้นี่พี่ก็แม่นพี่น้อง
ตอนนี้เขาแยกลูก23
นี่บ่ แยกลูกเท่าสามพี่น้อง23,000ห้องว่างเลยเนาะ ห้องว่างเนาะ
ว่างว่าง
ห้องว่างเศร้าสามแม่นี่เด้บัด
แม่นี่ก็23คือกัน
โอ้แม่นี่ก็งามพี่น้องแดงยังครึ่งอยู่แล้ว ราคา23,000ความสูง103ฮอดบ่120นะประมาณ103แล้วพี่น้อง23เมื่อกันเป็นแม่นางแม่นี่พี่น้องแม่นาง งามๆเลยพี่น้องแดงๆแม่สาวงามๆเลย23เลยพี่น้องเด้อแม่นี่เด้บัดนี่
นี่ก็23คือกัน
แม่นี่ก็23พี่น้องแต่ว่าออกสีเหลืองสีเม็ดข้าวเปลือก เล็บดีแข้งดีพี่น้อง ราคา23,000สูงก็103แล้วเนาะประมาณ103นิดๆนี่แหละพี่น้อง 23แม่นี่เด้นี่ของเฮาบ่
นั่นแล้วก็26,500กับลูก
โอ้ลูกเหลืองๆน่ะเนาะนี่ลูก
ท้องได้3 เดือนแล้ว
แม่นี่26 26,500พี่น้อง 26,500คุณลูกคนนั้นลูกคน ลูกตัวนั้นพี่น้อง ในท้องก็มีอีกเพิ่นว่า 26,500ราคาสอบถามต่อรองเลยเนาะพี่น้องเนาะของห้อยปรุงเนาะ
ตัวนั้นกับแม่เด้อ
ตัวฟ้ากันเป็นลำบ่ โอ้นี่ 13,000พี่น้องนี่ นี่พี่น้องเบิ้งมาเบิ้งตัวนี้ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 13,000มาสั่นแม่นี่สำหรับแม่นี่ 13,000แข้งขาดีอยู่พี่น้องราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมา เบอร์ติดต่อครับเบอร์หยังเนาะ
087
087
932
932
9584
9584เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามเอา
สามเจ้า
ขายคนละเจ้า
ขายเบิดขายเบิดแล้ว โอ้ขายเบิดแล้วนี่บ่
บึงกาฬ ผู้บ่มีเงินทั้งผู้
โอ้เพิ่นขายพี่น้องเพิ่นขาย นี่บ่หมื่นบ่นี่
อันนั้นก็หมื่นขาย
โอ้
อันนั้น
8,000โอ้ขายเบิดแล้ว
ขายไปแล้วครับ
โอ้ขายดีนะมื้อนี้เนาะ
ขายดีครับ
คนมาซื้องัว
ขายดี
บ่
มีมือเดียวนี่แหละ
มือเดียวนี่เนาะเขาเจ้า
ราคากระโดดมันนี่
บ่ราคาขึ้นลง
จด
โอ้พุ่งเลยบ่
โอ้โห
โอ้ขายดีพร้อมราคาพุ่งพร้อมพี่น้องมื้อนี้
นั่นบักบอยเดี๋ยวครับ
มันเป็นมื้ออยู่นี่เพิ่นก็ขาย
เอาไทยเอาเท่านี้แม่เราตามหาลูก
เพิ่นขายบ่ ตามหาลูกบ่ห้อยนู่ห้อยนู่นำหาลูกอยู่ เพิ่นขายเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนี้ราคากระโดดว่าซั่น งัวเลี้ยงพี่น้องแต่ว่ามันน่ะสีขาว ก็มีสีเหลืองนิดหน่อยเนาะ โอ้จำปาเนาะจำปาปนขาวเนาะ งามอยู่พี่น้อง เนาะ สมละไปนี่
ว่าน่ะบ่
เออ
ว่าน่ะบ้านสม
โอ้ยังบ่สมเนาะ
แต่ว่าใกล้สิขึ้นแล้ว
แต่ว่าง่วนน่ะปีแล้ว
ปีปลายแล้ว
ปีปลายแล้วพี่น้อง17 18เดือนนี่เนาะ
พร้อมที่จะสม
เพิ่นว่าพร้อมผสมพี่น้อง เนาะ แข้งขาดีพี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่ความสูง
ความสูงอยู่ประมาณ100 104
เกือบ104 130 135ขึ้นอยู่แล้วเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องแม่นางงามอยู่เด้ เป็นตะเลี้ยงอยู่สำหรับผู้มักเลี้ยงพี่น้องง้อเลี้ยง แต่ว่าตำนี้มีหูใส่หน่อยนึงเนาะ
ครับมีหูบาด
หูก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องนะหูนั่นน่ะ
ลวดน้
หูมันกอลวดน้ำนิดเดียว หูสอยแต่ว่างามทรงดีอยู่พี่น้องหลังก็ดีเนาะ หลังดีท้ายก็ใหญ่อยู่ เท่าใดราคาห้องไว้
เปิดไว้17,500
โอ้17,500นี่เนาะ ราคานี่ส่งบ่หรือมาเอาเอง
คันบ่ไกลก็ส่ง
โอ้อัน50โลนี่ส่งให้พี่เพิ่นว่า ราคา17,500ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องของห้อยทงไส้เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ 061
527
527
0881
0881 เด้อพี่น้องเด้อ หางกะยาวพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงก็โทรสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง สนใจแล้วโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าแม่ลูก ลูกแม่ ลูกตัวจักตัวแล้ว
เป็นสอง
ลูกประมาณสองหรือสาม บ่เกินนั้นดอกเนาะ นี่บ่ลูกเพิ่น
แม่น
นี่พี่น้องลูกเพิ่น ลูกแม่ แม่นี่สมแล้วอีกก็ไปนี่
ก็บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ฮู้เนาะ ต่อเพิ่นมาพี่น้อง ราคาหมื่น
3,500
13,500 พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่เพิ่นพี่น้อง มาจากโคมแล้วบ่นี่ โคมเดียวนี่
บ่ได้เอาหยังมา
โอ้ โอ้ บ่มีได้โคมเดียวนี่เนาะ ของห้อยต้อมมันบ่ฮึ
จ้า แม่น
เบอร์ติดต่อเบอร์
062
062
313
313
0428
0428 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้อง งัวไทย
งัวเลี้ยงง่าย
นี่พี่น้อง งัวไทย ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง งัวแม่นางพี่น้อง แม่สาว สีแดง งัวยังน้อยอยู่ ยังทันได้นะ เป็นแม่นางพี่น้อง ความสูงก็
ต่อเบิ่งตัวนี้ได้นี่
125 26 เพิ่นฮ้อง 16,500 เนาะ ราคาฮ้อง ราคาฮ้อง 16,500 ได้อีก มีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็แม่นาง ทั้งเพิ่นคือกันบ่ เจ้าเดียวกันบ่ นี่พี่น้อง กับแม่นางคือกันพี่น้อง ราคาเดียวกัน แม่สาวน้อยพี่น้อง 16,500 เพิ่นว่า ราคาฮ้อง เพิ่นว่ายังสิต่อได้รองได้อยู่ ราคานี่ต่อรองได้ ส่งพร้อมบ่ฮึ เพิ่นส่งบ่ล่ะ เพิ่นส่งบ่ ส่งจักโล ส่งฟรีหรือส่งเอาเงิน
ส่งฟรีเลยครับ
โอ้ คันได้ เพิ่นว่าถ้าได้ราคานี่นั่นส่งฟรีเนาะ
ส่งฟรีเลย
ประมาณ 100 โลนี่บ่
เออ 100 โลไปเลย
นี่พี่น้องเพิ่นว่าคันได้ราคานี่นั่นคือส่งให้ฟรี ส่งฟรี 100 โล
เจ้าลายเอ้ย
ราคานี่ส่งฟรี 100 โลพี่น้อง เพิ่นว่าราคา 16,500 เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์หยังล่ะ ของคุณเนาะ ของลูกชายเนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดเนาะ 061
343
343
3014
3014 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่า 16,500 เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง เป็นแม่นางนี่ สองตัวนี่ อันใดราคานี่ส่งถึงที่พี่น้อง 100 โลเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจได้โทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง นี่พี่น้องของห้างย้อยงัวงาม สำหรับแม่นี่เนาะ 17,500 แม่นางน้อยงามๆ พี่น้อง ความสูงก็ 125 ขึ้นอยู่เนาะ พี่น้อง 17,500 เพิ่นว่า เป็นแม่นาง ราคานี่ยังต่อได้เนาะ ส่งบ่ล่ะ บ่ได้ส่งเพิ่นว่าบ่ส่งว่าซั่น
ตัวแดงครับ 13,000
โอ้ อันนี้ 17,500 แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวแดงนี่ก็งามเนาะ แม่นี่เด้ซั่น
แม่อยาก 23 ครับ
โอ้ แม่นี่อยาก 23 มันมีลูกบ่ในท้องมัน
ครับ ยังมันครับ แม่นางครับ
โอ้ แม่นางบ่ แม่นางแก่นางย่างใหญ่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เซิงเทื่ออยู่ เท่าใดราคา
23
23 หา สูงเท่าใดความสูง
นี่ว่าไง 120
125 30 พุ่นน่ะเนาะ มันสูงเติบอยู่เด้ ราคาอยู่ที่
23
23 นี่แม่นางนี่เนาะ อีกแม่หนึ่ง
13,700 13,000
13,700 เป็นแม่นางสีแดงพี่น้อง เป็นงัวไทยเฮานี่แล้วมันซอดเนาะ มีลึงแล้วเนาะ มีลึงแล้วพี่น้อง ไทยกลาง ไทยกลาง 13,000 บ่ติ งัวจับได้บายได้ 13,700 ราคาต่อรองได้ บ่ได้ส่ง บ่ได้ส่ง แต่ว่าหันต่อได้ ห้อยหย่อยพี่น้อง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ติดต่อเพิ่น
ควายเดี๋ยวมีควาย
โอ้ ควายก็ยังมีติ เบอร์เฮาเบอร์
086
086
463
463
16 1635 ครับ
1635 ห้อยหย่อยทางใดบ้าน
เต่างอยครับ
เต่างอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้อง แม่นางนี่แหละ
แม่นาง
ผู้ใดสนใจละโทรมาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่น สามตัวพี่น้องมา นี่พี่น้อง บีทเบตเตอร์ บีทแท้พี่น้อง <coughs> สำหรับผู้ใดถามหาเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้เด้ เป็นบีทแบตเตอร์ เป็นตัวแม่พี่น้อง เฮ็ดแม่พันธุ์ได้ นี่มีพี่น้อง บีทแบตเตอร์ สายเนื้อ สายขุน เท่าใดราคาเพิ่น
เปิดไว้ 22,000 ครับ
22,000 เนาะ
ครับ
ของแท้เนาะ บีทแท้เนาะ
ครับ แท้
22,000 มาจากตัว มาตัวเดียวนี่บ่
ครับ
นี่พี่น้อง ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยเล่ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
086
086
887
887
6213
6213 พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ถาม
ส่งฟรีก็ได้
โอ้ ในเขตสกลนี่ส่งฟรีเนาะ ผู้ถามหาบีทน่ะเห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นบีทแล้ว
จะเว้ากันอีก
ราคาอยู่เดี๋ยวนี้ 22 เนาะ
ครับ
22 เพิ่นเปิดไว้ 22 พี่น้อง บ่หาบ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้อง มีตัวเดียวในเบิดตลาดนี่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ แข้วกากสร้างอยู่ แข้วหลายอยู่พุ่นน่ะ
มันบาดมือนะ
แข้วสิกัดมือขาดพุ่นแล้ว
เรื่องแข้ว
งัวเลยได้ลูกสองเพิ่นว่า เอาไปขุนบ่ เพื่อเฮ็ดแม่พันธุ์
โอ้ ขุนไว้ก็ได้
โอ้ ขุนไว้ก็ได้เนาะ
แม่บอกไว้ฮะ
แม่บอก
ให้โลด ให้เท่าไหร่ก็ได้
ฮ้องไว้เท่าไหร่ละฮ้อง ราคาฮ้อง
แล้วก็สิเอา 8,500 บ่
18 บ่
โอ้ เอา 18,500 เพื่อนยังบ่ให้
โอ้ ฮ้องไว้ 18,500
ฮ้อง 19 ฮ้อง
โอ้ ฮ้อง 19
ฮ้อง 19
ให้เท่าไหร่บัด
ลดลงมา 500 แล้ว
บ่ โอ้ มันจ่อย
น้องวัวเขาแยกลูก
เพิ่นงัวแยกลูก
ผมบาปบ่ให้เราบ่จักความ
เนาะ
บ่จักแนวรถแล้ว
19 19 บ่ฮอด 20,000 พี่น้อง งัวเล่เด้ สายเล่ สายขุน เพิ่นว่ายังต่อรองได้อยู่
แยกรูปกันตรงนี้แหละ
เนาะ สูงเท่าไหร่สูง103พุ่นเด้เนาะ
104
104พุ่นบ่19ราคาห้องเนาะ โอ้เพิ่นห้องให้ต่อพี่น้อง19ดูให้ก็ให้มาเด้อพี่น้องเด้อ
ล้วนมาแพงตัวนั้นเขาขายสักแปด
เนาะ บ่ เพิ่นห้องไว้19ผู้ใด
โอ้เป็นตะเลี้ยง
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเนาะเบอร์ขอเบอร์โทรนะราคาเขาเจ้าถามอยู่ มันอยู่คนละคลิปกับตัวนี้ คนละคลิปกันศูนย์หยัง
087คือเก่า
087
087 932
932
9584
9584พี่น้องสำหรับเล่แม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทษตอบติดต่อมาโลดพี่น้องงัวเล่ผู้ใดถามหาเล่อยู่บ้านก็ถามหาอยู่ มีเล่บ่หลายเด้อพี่น้อง เล่แม่ลูกพี่น้องสายเล่มื้อนี้มีเล่พอได้เบิ่งอยู่พี่น้องมีเล่อยู่ นี่ เล่แม่ลูก เล่แม่ลูกพี่น้อง นี่ลูกเพิ่น ลูกตัวแม่ เพิ่นห้องไว้จักบาทละเล่แม่ลูกนี่21,500เพิ่นว่า21,000กับ500% ของหอยว่นพี่น้องเป็นสายเล่ สำหรับผู้ใดถามหาเล่พี่น้องลูกแรกมันบ่ ลูกแรกเนาะ แม่เนี่ยสิสูงเท่าใดหึแม่หึ103อยู่เนาะ335บ่แล้วเนาะ นี่พี่น้อง135ได้แล้วเนาะเกือบ40พุ่นแล้ว ราคา21,500เพิ่นว่า แม่ลูกพี่น้องเป็นงัวเล่ สงสัยลูกแรกอยู่เขายังบ่ยาวปานใด ลูกแรก21,500ราคาต่อรองได้ เจ้าจำเบอร์เราได้บ่ จำบ่ได้เนาะ จำเบอร์บ่ได้เด้อเพิ่นมาถามเบอร์เพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเบอร์เพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อหอยบน21,500เพิ่นว่าติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ0
85
085
643
643
5887
5887พี่น้องนี่ราคาเศร้า
เอ็ด500
21,500พี่น้องสำหรับแม่เล่เด้อ เพิ่นว่าลูกแรกนี่พี่น้องนี่ละแม่นี่ละ แม่เล่นี่ของหอยวนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง ว่ามันว่า เดาว่ามันเศร้าบ่แม่น เพิ่นว่า19ว่าซั่น ราคา19ราคาขายอยู่ราคาห้องเขาเจ้าห้องไว้ บ่ได้ยินเพิ่นเว้าว่า9,000จังซี่บ่ นี่พี่น้องสงสัยสิเป็นราคาห้อง19 <laughs> เบิ่งโลดงามเนาะ โอ้ง่วงงาม แดงจึงครึ่งอยู่
เอ้ายายหมอนบอกไปซื้อแล้วใส่สิได้เลย
เพิ่นว่าแดงจึงครึ่งอยู่ตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าจะบ่เห็นเจ้าของเพิ่น มันหมันหรือมัน ฮะ แดงจึงครึ่งพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่ ว่าแม่เป็นแดงๆพี่น้อง แนมหาเจ้าของแนวหาเจ้าของมันอยู่บ่เห็น
โอ้
<laughs>
ปั้นเดี๋ยวจะปั้นหามแล้ว
พอสู้กันจักบาทละนี่
ได้หมื่นกับ500ครับ
โอ้หมื่น
700ไป
ของไผล่ะ
เอา
ของห้อยกล้องโอ้ห้อยกล้องห้อยสู้กันต่ออยู่ อย่าได้หมื่นกับ500
หนึ่งมาไฟเด้อ
โอ้ห้อยให้เจ้าให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะ
ให้9,500ผู้นี้ให้9,700
โอ้เพิ่นจะได้หมื่นกับ500
สิไปหายังหาเงิน200-300เหรอ ไปตัดหญ้าเอาหลายกูนี่ นั่นเข้ากันอีหลีเลยครับ
โอ้
อีหลีเรื่องจริงครับ
เพิ่นห้องหมื่นกับ500เจ้าให้95
ผมให้95ผู้นี้ให้97
97
เอาไปขายอะไรไปขายหมื่นได้เงิน300
โอ้
ตัดเข้าคนนี้700ผม
อันได้ซื้อ90 97จะไปขายเก้าให้หมื่นพอดี
โอ้
ขายหมื่นก็จะได้กำไร300
ขายหมื่นเขาไม่ซื้อเลย
บ่ เพิ่นต่อกันอยู่พี่น้องว่าจะได้10,500แต่น้าห้อยเพิ่นให้9,700นี่พี่น้อง เป็นงัวแม่นางก็เป็นตะเลี้ยงของเพิ่นอยู่เด้เนาะ
เป็นตะเลี่ยงอยู่ดอก
ตะเลี้ยงอยู่สำหรับผู้เลี้ยงวะ อันนี้ในห้อยซื้อเพิ่นบ่ได้ซื้อราคาเต็มไหมเนาะ
ครับ
เพิ่นซื้อกำไรเพิ่นบ่ได้ซื้อเลี้ยง
กำไรเขาบ่ได้ซื้อเลี้ยง
ในห้อยเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้ไปซื้อไปเลี้ยงซื้อไปหากำไร อันมีกำไรเลยซื้อบ่
ครับ
โอ้ซื้อเลี้ยงนี่บ่เลี้ยงในห้อยนี่บ่เลี้ยงบ่แม่น
เลี้ยงงัวก็เลี้ยงไม่น้อยเพิ่นเลยใครกว่า
โอ้เลี้ยงงัวนี่เอาเมียน้อยดีกว่า โอ้ในห้อยว่าบ่เลี้ยงเด้พี่น้อง เพราะว่ามันสิเข้าพรรษาในห้อยก็มาหาซื้องัวไปเข้าพรรษารุ่นลันรุ่นลันอยู่พี่น้อง มื้อนี้ขึ้นว่าราคางัวกระโดดได้ก้าวกระโดด ได้ขายดีผู้ใดมีงัวน้อยใส่หมื่นนี่ขายเกลี้ยงขายเกลี้ยงพี่น้อง นี่พี่น้อง คนหลายอยู่มื้อนี้ก็ได้
ผู้ใดขายงัวให้เวียดนะครับเอาบินมาร่วมจ่ายตังค์
<laughs> ผู้ใดห้อง
ใจเร็วมันกัดยากใจช้ามันกัดยาก
ห้องแห้งๆแน่ห้องแห้งๆแน่ เพิ่นว่าผู้ใดขายงัวให้เวียดแล้วบินมาเอาเงินเด้อเพิ่นว่า <laughs> มาเอาเงินเด้อเพิ่นว่านั่นเวียดเพิ่นจ่ายเงินแล้ว <laughs> บ่มีหยังบ่ได้หยัง มาเบิ่งซื่อๆ บินผู้ใดมีบินแล้วมารับเอาพี่น้องมื้อนี้ เวียดนามรับซื้อมื้อนี้เนาะตลาดอันนี้พี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดพี่น้องมื้อนี้เวียดเพิ่นมารับซื้ออยู่นี่เพิ่นซื้อได้หลายตัวละมื้อนี้แต่เพิ่นสิจ่ายเงินเท่ากันจะเอางัวขึ้นรถเดี๋ยวจังว่าเบิ่งงัวขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อนี่ มาขายดู
ความอยากก็ให้ด้วยเลยเนาะผู้อยาก
เอาไปหากันมานี่
21 500ต่อเท่าไหร่บ่ให้รถ
เก้าเอ็ด 21,500 ห้องไว้ซื่อๆเพิ่นว่า แม่นางพี่น้องงามเลย
พูดอะพูดหักว่องหนานี่
พูดอะ บ่เนื้อก็ดีพี่น้อง เนาะ
คุยเลยเพราะราคามันมีหมดอยู่เนาะ
เพิ่นห้องซื่อๆเพิ่นว่า
กันคุยกันอย่างนี้กัน
เพิ่นว่าต่อเอาต่อเอาเพิ่นว่า
เลยให้เพิ่น
21เพิ่นห้องไว้21แล้วเพิ่นต่อรองราคากันอยู่พี่น้องจักบาทละซ้ำนี่40บ่ บักเถิกใหญ่พี่น้อง งัวเถิก งัวเนื้อใส่ทรงเวียดบ่เรื่องเลย 40,000แม่ลูก ลูกเถิกเป็นงัวไทยของไผเราห้อยน้อยนี่ของเจ้าบ่ โอ้แม่งัวไทยเนาะ แม่ลูกจักบาทละนี่ โอ้เพิ่นว่า15,500พี่น้อง ลูกแรกบ่ ลูกแรกแม่นี่มีลูกอีกแล้ว ยังไม่แน่ใจเนาะ เพิ่นว่าตีราคาเนื้อโลด15,500อันโคมนี่เด้สัน แม่ลูกคือกันเนาะ โอ้นี่แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกแรกคือกันบ่
ตัวที่สองครับหายลูกไว้ครับ
โอ้ลูกตัวที่สองเพิ่นว่ามันหายลูกเร็วว่าซั่น แม่นี่สูง104พุ่นเนาะ ราคาห้องไว้32,000พี่น้อง ต่อรองไว้ เพราะว่าเป็นลูกตัวผู้ นี่พี่น้อง แม่ลูก สามเท่าไหร่ก่อนนี่ มื้อน้อยเท่าไหร่ก่อนสามเท่าไหร่ก่อน โอ้32ราคาต่อเอาเนาะ ต่อรองเอาพี่น้อง งัวสดๆจนแม่ขาวนี่เด้อสัน ฮะ ของเขามีแค่นี้เนาะ ห้อยน้อยพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ศูนย์หยังล่ะ
062
062
147
147
9328
9328เด้อพี่น้องเด้อเหลือสองโคมนี่แหละพี่น้องราคาต่อเอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้องงัวเลย หมานหรือหมัน
3 เดือนรับประกัน
หมานหรือหมัน
มาน
มานเนาะ ได้ลูกจักตัวเหรอ
รับประกันให้ครับ
ลูกจักตัว
สามขาท้อง
ลูกสามเท่าไหร่ราคา ละ
12,500
โอ้12,500ราคาในห้องซื้อเนาะ
บ่ได้ห้องขายเลย
โอ้ขายเลยเนาะ
ขายเลย
ห้อยฝนเบอร์ติดต่อเบอร์
062
062
171
171
4487นิสัยดีคือเจ้าของไหน
4487พี่น้องนิสัยดีเนาะ
ขาล่ามหักล่ามหักหัวดี
เพิ่นว่านิสัยดีว่าซั่นกับเจ้าของมึงเจ้าของลูกพี่น้อง
นิสัยดี
เนาะ
มันเป็นงัวไทยผสมบามัน
มันเป็นงัวไทยผสมบามันเพิ่นว่าราคา 12,500ประกัน
500 ส่งได้เขตอำเภอพะนาเนื้อกระถึงตีเอา90
เนาะ ละ
กิโลบ่ต้องตีฮอดร้อย
เตียว90 กิโลเท่านั้นเนาะ
ตีเอา90 กิโล
ราคานี่ราคาขายบ่ได้ต่อ
ราคาขายเลย
แต่หันส่งอยู่
ส่งอยู่
ส่งเขตพันหน้า ผู้ใด
12,500 นี่บ่ได้เว้าแพงคือไทยบ้านในเมือง 14ที่มาได้นี่
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ 12,500ของหอยบ้านเราพี่น้องแขกบ้านเรา
ลูกสาวใจแอน
เนาะลูก
อายุ16 เดือนใจแอน999
โอ้
เปิดได้20,000 บาท
20,000ราคาเปิด
ราคาเปิดต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้อง
ส่งฟรี50 กิโล
50 โลส่งฟรีลูกสาวใจแอน
ลูกสาวใจแอน999
999เพิ่นว่าแขกบ้านเราราคานี่ราคาต่อได้ส่งฟรีพร้อม
ราคาต่อได้ส่งฟรี50 โล
เบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
962
962
2718
2718ได้อพี่น้องเด้อแขกบ้านเรา
เราแล้วครับ ลูกสาวใจแอนครับหัว16
เพิ่นว่าลูกสาวใจแอนได้อพี่น้องโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
แดงนะว่าผู้ใดมัก
แขกบ้านเราเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงโทรมาเด้อพี่น้องแม่ลูกงัวไทยเนาะ งัวไทยแม่ลูกลูกจักโตแล้ว โอ้เป็นงัวลูกแรกพี่น้องนี่ลูกเพิ่นลูกแม่เนาะ ลูกตัวแม่พี่น้องลูกแม่ย่างดี เป็นงัวลูกแรกแม่นี่สมอีกแล้วไป
ยังครับท้องว่าง
แม่ท้องว่างเนาะ เป็นงัวไทยพี่น้องราคาเท่าไรเปิด
15,500
โอ้15,500ราคาห้องยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ส่งเนาะ ส่งจักโล
เขตสกลนี่แหละ
โอ้อยู่ในสกลนี่เนาะบาง40-50 โลเลยส่งได้เนาะนี่พี่น้องราคาอยู่ที่15,000
ครับผม15,500
15,500ต่อรองได้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมึงพี่น้องห้อยหยัง
ห้อยมั่นครับ
ห้อยมันเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
061
061
307
307
3608
3608เด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกพี่น้องงัวไทย ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้องต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า ยามมาเลยพี่น้อง เต็ม10 ล้อเลยมื้อนี้ งัวหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ตลาดอันนั้นหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณนา จังหวัดสกลนครพี่น้อง เวียดนามส่งเวียดนามพี่น้องเพิ่นกำลังถอยรถเขาอยู่ เดี๋ยวเพิ่นนำเลี้ยงงัวมาแม่นเบิดพี่น้องพุ่นมาพุ่นเดี๋ยวนี้แม่นเบิดเลยนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นรถได้จักตัวมื้อนี้พี่น้อง ใหญ่ๆเด้พี่น้องบิ๊กๆเด้เพิ่นซื้อนี่พี่น้อง บ้านนี้ก็40,000 40,000กว่าพี่น้อง ราคา40,000กว่าแต่ว่าหลักสี่อยู่พี่น้อง ใหญ่ๆบิ๊กๆผู้ใดมีใส่อ้วนๆสิล่ะมาพี่น้องแกมาโลด มาตามตลาดก็ได้พี่น้อง ตามมือนัดเพิ่นล่ะเพิ่นรับมารับซื้อ ทุกนัดนั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้วันอังคารวันพฤหัสนี่มาซื้ออยู่ทางอันหลักเจ็ดพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆพี่น้องอ้วนๆบิ๊กๆมื้อนี้ก็ว่ามันหลายอยู่เกือบ30-40 ตัวพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถอยู่ ส่งเวียดนามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็30,000กว่าเกือบ4เพิ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อราคางัวก็ขยับขึ้นนิดนึงพี่น้อง สองตัวนี่เพิ่นว่า35,000ว่าซั่น เป็นแม่กับลูกแม่เพิ่นแม่มันดอกแต่ว่าแม่มันมีลูก นี่เกือบเต็มแล้วพี่น้องเต็มรถแล้วดิ เต็มพอวเลยพี่น้องอัดๆแน่นๆเลย ตลาดเดียวเด้พี่น้องนี่ ตลาดอันหลักเจ็ดพันหน้านี่แหละพี่น้อง ตั้งแต่ตลาดเดียวนี่ก็เต็มรถแล้ว เพิ่นไปรับซื้อทุกตลาดเด้อพี่น้องแถว ทั้งโค่นสว่างว่านอนนี่พี่น้อง ผู้ใดมีอ้วนๆทั้งเสียมาเลยพี่น้องนี่ เพิ่นไปรับซื้ออยู่ตลาดหรือว่าไปบ้านหน้าเมืองก็ได้พี่น้องมื้ออื่นไปพ้อกันอยู่หน้าเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดหน้าเมืองมื้ออื่น ตลาดหน้าเมืองเพิ่นก็ซื้อถึงเบิดมือเบิดเว้นตลาดหน้าเมือง เฉพาะมื้อนี่เต็มรถพี่น้องเต็มพ่วง ตลาดเดียว เต็มพ่วงเพิ่นว่าราคาก็เพิ่มนิดหน่อยแล้วเพิ่นว่าเริ่มขยับแล้วล่ะนิดหน่อยบ่หลาย ตามสถานการณ์งัวหน่อยงัวหลายพี่น้องเป็นมืออยู่ มือขึ้นมือลง บ่ได้ขึ้นตลอดเราบ่ได้ลงตลอด ผู้ใดมีก็เอามาขายพี่น้อง เอามาขายเองรถพี่น้องแกมาเองรถ เพิ่นรับซื้อให้ตลอดแล้วนี่ มื้ออื่นไปขายอยู่บ้านหน้าเมืองหน่อยพี่น้องวันศุกร์ ตลาดหน้าเมืองหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ